สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะ เราก็มีเรื่องที่จะมาเล่าให้ทุกๆคนฟังค่ะ ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการสอบเข้าม .หนึ่ง นั่นเองทุกคนคือเป็นการสอบเข้าโรงเรียนใหม่นะคะ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ก็คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ผ่านมาประมาณแค่ประมาณปีเดียว ปีกว่าๆเองนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ม สอง เนาะมันก็ประมาณปีหนึ่งนี่แหละทุกคน มันก็เลยพอจะจำเหตุการณ์ได้บ้างนะคะ แต่มันจะต้องเล่าไปถึงประถมเลยทุกคนหลายๆคนอาจจะแบบ ต้องเล่าขนาดนั้นเลยเหรอ เราว่าเราจะเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ เพราะว่าโรงเรียนเราที่เราเรียนอ่ะมันไม่ได้เหมือนโรงเรียนคนอื่นอ่ะ คือตอนป .หก นะคะ คือเขาจะจบเร็วกว่า เพราะว่าเขารันรันรันการเรียนการสอนนะทุกคน คือประมาณพฤศจิกาก็คือสอบเสร็จอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าตอนป .ห้า เนี่ยเขาจะเร่งสอบค่ะทุกคน เร่งสอบก็คือตอนป .สี่ เขาจะให้มาเรียนตอนปิดเทอมเนื้อหาของป .ห้า แล้วเปิดเทอมมาตอนที่อยู่ป .ห้า เต็มตัว ก็คือสอบเลย มันก็จะสอบไม่ตรงกับคนอื่นเขา คือป .หนึ่ง ถึงป .สี่ แล้วก็ป .หก เนี่ยสอบพร้อมกัน แต่ป .ห้า เนี่ยคือเขาสอบแยกกันเลย คือเคว้งคว้างมากนะคะ เป็นอะไรที่รู้สึกเสียใจมาก เพราะว่าไม่เหลือใครเลยอะทุกคน ถ้ามีก็จะเป็นคนที่กลับรถตู้นะคะ ก็เลยกลับช้า ทีนี้เนี่ยเขาก็จะสอบกันมาปุ๊บนะคะ พอถึงป .หก เนี่ยก็เลยจะสอบจบเร็วกว่าค่ะ ประมาณพฤศจิกาก็คือสอบเสร็จหมดแล้ว คือ จบการสอบทุกอย่างนะคะ แล้วก็ตอนประมาณพฤศจิกาหรือธันวาเนี่ยแหละ ตอนป .หก เขาก็มีไปปัดฉิม คือมันเป็นเหมือนเป็นการทัศนศึกษานั่นแหละ แต่ว่าเป็นการเหมือนไปเที่ยวปัดฉิมป .หก ด้วยนะคะ ที่ชลบุรีค่ะทุกคนก็ไปกันคืนเดียว ใช่ ไปกันคืนเดียวนะคะ แล้วก็ต้องตื่นมาโรงเรียนอะประมาณตีสามตีสี่คือต้องถึงโรงเรียนแล้วนะคะ เพราะว่าเขาจะออกเดินทางประมาณตีสี่กว่าๆถ้าจำไม่ผิดนะ เพราะว่าจำไม่ได้ค่ะทุกคนก็ประมาณตีสามตีสี่คือเตรียมตัวออกเดินทางนะคะ ตอนนั้นคือเสียใจมากร้องไห้ คือคนอื่นคือดีใจมากที่จะได้ไปเที่ยวแต่คือเราร้องไห้ เพราะว่าเราอะติดพ่อติดแม่ติดบ้านมากๆนะคะ คือร้องไห้แบบ อันนี้ไม่มีใครรู้เลยนะ เพราะว่าเราไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยนะคะ คือเฮ้ยอันนี้นอกเรื่องนิดนึงแต่ไม่เป็นไร ทุกคนฟังเรานอกเรื่องแป๊บหนึ่งนะคะ คือมันจะเป็นรถบัสใช่ไหม แล้วเราก็ ในในกลุ่มเราอะมีคนค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ มีเพื่อนคนหนึ่งนะคะ ก็นัดกันว่าเออเราจะนั่งกันตรงนี้ แล้วเราไปนั่งหน้าสุด หน้าสุดคือตรงบันไดขึ้นมาปุ๊บ แล้วตรงกับบันไดพอดี ตรงกับทางลง ไม่ได้เยื้องนะคะ ไม่ได้เยื้อง คืออยู่ฝั่งซ้ายเลย หน้าสุด ติดกับบันได แล้วคือตรงนั้นอะจริงๆมันคือที่ของคุณครูค่ะ แล้วเราก็ไปนั่งตรงที่ของคุณครูอะแล้วคือตรงละแวกนั้นอะคือเพื่อนที่เราสนิทด้วยหมดเลยนะคะ เราก็เลยแบบตายแล้วจะอยู่กับใครวะเนี่ย ทีนี้คือเราก็นั่งกันสองคนใช่ไหมกับเพื่อน คุณครูมาคุณครูก็เลยให้เราสองคนเนี่ยย้ายไปนั่งข้างหลังสุดเลยจากหน้าสุดไปหลังสุด คือตอนนั้นเนี่ย เพื่อนคนแรก คุณครูบอกว่าเออให้ไปก่อน แล้วก็เหลือเราคนเดียวแล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะไปดีหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะอะไร คุณครูก็เลยว่าอืมไปนั่งกับเพื่อนดีกว่าอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าต้องเป็นที่ของครูอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยย้ายไปนั่งหลังหมดเลย คือตอนนั้นรู้สึกแบบเฟลมากนะคะ เพราะว่าไปนั่งหลังสุดคือเป็นเพื่อนที่เราไม่ได้ถือว่า อ่าสนิทมากนะคะ เป็นเพื่อนก็คือเป็นเพื่อนในห้องเดียวกัน แต่ว่า เราไม่ได้สนิทอะไรขนาดนั้นอะคือไม่ใช่เพื่อนกลุ่มเราแหละทุกคน คือเชื่อว่าหลายๆคนก็เป็นเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเวลาเราไปเจอกับใครที่เป็นเพื่อนแต่ไม่ได้สนิทมันก็จะเกรงๆใช่ไหมแล้วก็ไม่รู้ว่าเออเราจะมีเพื่อนคุยมีอะไรแบบนี้หรือเปล่านะคะ ตอนนั้นก็นั่งริมสุดเลยนะคะร้องไห้ร้องไห้เลย คือร้องไห้แบบร้องไห้จริงๆ อยู่ข้างกระจกอะทุกคนแล้วคือโหเหมือนใน เอ็ม วี มากนะคะ คือหันหน้า ออกกระจกแล้วก็ร้องไห้แบบร้องไห้แบบเช็ดน้ำตาร้องไห้ร้องไห้ อยู่อย่างนั้นอะพักหนึ่งเลย จนแบบเลยหน้าโรงเรียนออกมาแล้วก็คือเริ่มดีขึ้นนะคะ แต่ก็รู้สึกแบบเครียดก็แบบไลน์ไปหากลุ่มในครอบครัวแบบหนูไม่อยากไปแล้วว่าหนูอยากกลับบ้านหนูไม่มีเพื่อนเลย เพราะว่าเพื่อนกลุ่มเราอยู่ข้างหน้าหมดเลย เออ แล้วคือเพื่อนข้างหลังก็คือเพื่อนอีกห้องหนึ่งด้วย ทุกคนคือคือหลังสุดเนี่ยคือห้องเรา ห้องเราคือหลังสุด แล้วก็จะมีช่วงหน้าๆที่จะเป็นห้องเรา แต่ช่วงกลางมาข้างหลังเนี่ยยกเว้นแถวหลังสุดที่เป็นแนวยาว คือเป็นเพื่อนห้อง intensive นะคะ ประมาณห้องหนึ่งห้องสองเนี่ยแหละจำไม่ได้นะคะ แล้วทีนี้ก็เลยแบบเราก็ไม่ได้สนิทกับเขาเท่าไหร่ เพราะว่าหนึ่งคือห้อง ไอ อี พี อ่ะเขาจะการเรียนการสอนเขาจะไม่ตรงกับเรานะคะ เขาก็จะมีแบบอะไรแบบเนี้ย แล้วแบบ ห้องมันก็จะแยกฝั่งกันไปเลยนะคะ มันก็เลยทำให้เราอะไม่ชินกับเขา แล้วเราก็อยู่กับเพื่อนที่เราไม่ได้สนิทกันขนาดนั้น แล้วก็เกรงนะคะ ร้องไห้แบบร้องไห้เลย แต่พ่อกับแม่ก็บอกว่าไม่เป็นไรแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้กลับบ้านแล้วอะไรแบบนี้นะคะ คือ ยิ่งพอได้อ่านอะมันก็ยิ่งเหมือนแบบ กระตุ้น ร้องไห้หนักกว่าเดิม คือร้องไห้จริงๆนะคะ พอไปเที่ยวก็เออก็สนุกดีแต่เหนื่อย เพราะว่าเดินเยอะมากนะคะ เออ เรานอกเรื่องกันมาค่อนข้างนานนะคะ โอเค กลับกลับไปสู่การสอบเข้าดีกว่า ก็โรงเรียนเรานะคะ พอกลับมาเนี่ยเขาจะมีเวลาสองเดือน ก็คือช่วงนั้นเนี่ยประมาณมีนาคือเป็นช่วงที่โรงเรียนอื่นเขาสอบกัน แต่ว่าเราเนี่ยมาสอบที่โรงเรียนสาธิตเกษตรนะคะกำแพงแสนนะ ก็จะสอบประมาณเดือนมกราค่ะ ตอนนั้นก็ประมาณต้นเดือนเลยธันวามา มกราแล้วมกราไปกุมภาเนี่ยคือเขาจะติวกันนะคะคือเขาจะติวโอเน็ตกันก่อนเพราะว่าโอเน็ตจะสอบก่อนสอบเข้าเนาะ ช่วงเดือนแรกอะที่เราไม่มีการเรียนการสอนแล้วนะคะก็จะติวโอเน็ตอย่างเดียวเลยติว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 แต่เราไม่ได้ไปติวกับเขาเท่าไหร่นะคะคือเราแบบลาเลยแล้วก็ติวที่เราจะสอบเข้าเพราะว่าสอบเข้าของเราเนี่ยคือสอบก่อนโอเน็ตเขาอีกนะคะก็เลยอ่านหนังสือที่จะสอบเข้ามหนึ่งก่อน คือไม่ไปโรงเรียนกับเขาเลยนะคะจนสอบเสร็จนู่นถึงค่อยไปเลยอะไม่ได้ไปเรียนพิเศษที่ไหนเลยนะคะเพราะว่าเป็นคนไม่ชอบเรียนพิเศษพอถึงวันสอบก็คือเกรงมากค่ะเป็นการสอบที่เกรงจริงๆแล้วก็มีเพื่อนที่โรงเรียนเราไปสอบด้วยก็จะมีเพื่อนอีกคนสองคนสามคนสี่คนเนี่ยแหละจะไม่ได้ไปสอบเหมือนกัน คือมันเคว้งมากเพราะว่าแต่ละคนคือสอบแยกย้ายกระจายกันมากเพราะว่าคนละห้องกันเลยตอนนั้นไปนะคะคือเกือบสายบอกเลยว่าเกือบสายจริงๆ คือเราตื่นเต้นด้วยอะพอเราไปเข้าแถวปุ๊บคือเขา ขึ้นห้องพอดี โหทุกคนเข้าใจไหมแล้วมันเป็นโดมนะคะมันเป็นโดมแล้วก็เป็นเชือกกัน แล้วเราก็ต้องเข้าไปข้างในแล้วคือเขายืนกันเรียบร้อยแล้วข้างนอกก็คือเป็นผู้ปกครองแล้วเรามาสายทุกคน สอบเราสอบห้องหนึ่งเราสอบห้องหนึ่งคนที่สามของทั้งหมดนะคะคือไวมากคือแม่เราติดต่อการสอบเข้าไวมากนะคะ คนที่สามปุ๊บ พอไปปุ๊บ เขายืนแล้วเขาขึ้นห้องกันเลยขึ้นห้องสอบนะคะแล้วตอนที่ไปสอบเนี่ยเราก็เตรียมกระเป๋าไปแล้วก็ใส่นู่นใส่นี่ใส่นั่นพอไปถึงเขาไม่ให้เอาไม่ให้เอาอุปกรณ์ไปเขาเตรียมให้ก็ไปแบบตัวเปล่ายิ่งเก่งหนักกว่าเดิมอีกนะคะทุกคนแล้วก็ขึ้นไปเราไปสอบตึกม.ปลายนะคะชั้นไหนไม่รู้จำไม่ได้ ปุ๊บอยู่ห้องริมอ่ะใช่ห้องริมนะคะแล้วก็เป็นเพื่อนที่ไม่รู้จักเลยค่ะทุกคนเพราะว่าเราอ่ะไม่ได้มา ซื้อเขาเรียกว่านะซื้อใบสมัครอ่ะที่จะสอบเข้าพร้อมกับคนอื่นนะคะบางคนเนี่ยเขาจะซื้อพร้อมกันก็เลยจะได้นั่งใกล้กันได้นั่งติดกันห้องเดียวกันแต่เราเนี่ยมาซื้อเดี่ยวๆเลยก็นั่งแบบไม่มีเพื่อนนะคะ คือเราก็ไปตีเนียนสนิทกับคนอื่นได้นะคะประมาณว่าเราอะ นั่งคนที่สามแล้วคือข้างหน้ากับข้างหลังก็คือผู้ชายแล้วทีนี้ก็เกรงมากอยู่ติดหน้าต่าง คือกลัวสอบไม่ทันกลัวสอบไม่ได้ตื่นเต้นแล้วก็เป็นอาจารย์ที่เราไม่รู้จักอะทุกคน เป็นอาจารย์ที่ไม่รู้จักเนาะเพราะเป็นอาจารย์ที่โรงเรียนใหม่ใช่ไหมคะก็แบบไม่รู้จักอะยังไงดีอะแล้วก็อาจารย์เขาก็จะถามว่าเนี่ยมาจากที่ไหนกันสอบจากที่ไหนมาที่ไหนอะไรแบบนี้นะคะก็แบบตอบตอบกันไปทีนี้ก็ อ่าเขาจะมีพักเบรกค่ะ พักเบรกแต่จำไม่ได้ว่าตอนนั้นสอบไปกี่วิชาแล้วถึงเบรกนะคะ ก็พักเบรกเขาก็จะมีพวกขนมนมเนยให้กิน แล้วก็ขึ้นมาสอบใหม่นะคะ สอบถึงเที่ยงค่ะทุกคน อย่างกำลังลงบันไดมาทุกคน แต่จำไม่ได้ว่ากำลังที่จะเลิกหรือว่าตอนที่พักเบรกนะคะ ก็ไปเจอเพื่อนคนหนึ่ง คือเขาเป็นใครก็ไม่รู้นะ คือเรารู้สึกว่าเนี่ยเราจะเดินใกล้กันตลอด ก็เลย ไปด้วยกันแล้วก็ขอไลน์แลกไลน์กันแล้วก็เป็นเพื่อนกันนะคะ พอถึงวันประกาศผล วันประกาศผลวันนั้นอะเป็นวันที่เราไปเข้าค่าย เข้าค่ายลูกเสือพอดีนะคะ เดือนมกราประมาณสิบเจ็ดมกรามั้งถ้าจะไม่ผิด คือตื่นเต้นมาก แต่ก่อนที่จะวันประกาศจริงอะวันประกาศจริงเขาเรียกว่าอะไรนะ วันนั้นอะทุกคน สมมติว่าประกาศพรุ่งนี้ แต่ เขามาประกาศจริงๆอะคือวันนี้ตอนกลางคืน คือประมาณสี่ห้าทุ่มคือรู้ผลแล้วนะคะ คือแบบ ใจเต้นตึกๆๆๆแล้วคือเราอะสอบคนที่สามใช่ไหม ก็เลย ชื่ออยู่หน้าแรกเลยทุกคน คือชื่ออยู่หน้าแรกจริงๆนะคะสมิตาปุ๊บ สอบติดทุกคน เข้าใจคำว่าสอบติดไหมทุกคน มันจะแบบโล่งนะคะ แล้วก็ เลยเข้าค่ายแบบ happy มาก เพราะว่าสอบติดแล้วไง ก็เลยไปไปมามาบ้างกับการติวสอบโอเน็ต แต่ว่าเราแบบเออดีใจที่เราสอบติดแล้วอ่ะ ไปโรงเรียนที่เราอยากเข้าอ่ะ ก็รู้สึกดีใจนะคะ ก็เลย สอบติดแล้วนะ สอบติดแล้วนะ อะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยแบบ ดีใจอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้ก็ ทีนี้ก็ อุ้ย <laughs> ทีนี้ก็ <laughs> ทุกคนคะ เราจะมาพูดทีนี้ก็ใน accent ของเกาหลีนะคะ คือทีนี้ก็หลายคนอาจจะคิดว่าทำไมเราถึงมาสอบที่นี่นะคะ คือจะมาพูดเหตุผลที่มันตลกให้ฟังนะคะ คือมันจะมีโรงเรียนในจังหวัดที่เรา เรียนตอนประถมนะ คือตอนที่เราเรียนประถมกับมัธยมอะคือคนละจังหวัดกัน แต่คือติดกันก็ไม่ได้ไกลจากบ้านเรามากอะทุกคนคือสามารถไปได้ทั้งสองที่นะคะ โรงเรียนในจังหวัดเดียวกันกับโรงเรียนตอนประถมเนี่ย คือก็มีเยอะมาก แต่เราไม่ได้ไปสอบนะคะ เพราะว่าเราไม่อยากตัดผมสั้น นั่นเอง คือตอนนั้นเนี่ยเขาให้ตัด เท่าติ่งหูทุกคน แล้วนึกถึงเราตัดเท่าติ่งหูดิ ว่าจะเด๋อขนาดไหน แล้วคือเราเป็นคนชอบผมยาว ไม่อยากตัดผมสั้น เราก็เลยแบบยังไงหนูก็ไม่สอบที่โรงเรียนนี้เด็ดขาดอ่ะ ก็เลยมาสอบที่นี่ มันเกี่ยวตรงไหนทุกคน คือจริงๆ อันนี้มันไม่ใช่เหตุผลหลักหรอก แต่ว่า แต่เราเป็นคนที่รักผมด้วยอ่ะ เราเป็นคนห่วงผมทุกคน เราก็เลยแบบมาสอบเข้าที่นี่นะคะ แล้วคือจริงๆแล้วอ่ะ หลายๆคน ที่เรารู้จักก็เรียนที่นี่นะคะ คนแถวบ้านเราเนี้ยเรียนที่นี่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็แบบพ่อแม่เราก็เรียนที่นี่เหมือนกันนะคะ ก็เลย เออรู้สึกแบบอืมก็อยากเรียนแล้วรู้สึกว่าการเรียนการสอนเขาน่าจะเข้ากับเราได้ก็คือ คิดว่าสังคมอะไรอย่างนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีกับตัวเรานะคะ ก็เลยเลือกที่นี่ค่ะ แต่ว่าการที่เราไม่ต้องตัดผมสั้นก็คือเหตุผลหนึ่งอย่างของเราเหมือนกัน แต่ว่าเป็นแค่แบบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะคะ แต่ว่ามันก็คือมีอิทธิพลต่อเราเหมือนกันอะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เราขอลาไปก่อนนะคะทุกคน คลิปหน้าจะเป็นยังไงก็รอติดตามนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะทุกคน